สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
สวัสดีครับ กับผมนายภานุเดช เจริญพันธุวงศ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขอส่งความปรารถนาดี และไมตรีจิต ไปยังพ่อแม่พี่น้อง ประชาชน ชาวจังหวัดมหาสารคาม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดมหาสารคาม พระกันทรวิชัย พระธาตุนาดูน เจ้าพ่อมเหสัก หลักเมือง ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโควิด ดื่มไม่ขับ คำนึงถึงความปลอดภัย ต่อตนเองและผู้อื่น ขอให้เดินทางปลอดภัยในช่วงเวลาเทศกาลแห่งความสุข ร่วมกับครอบครัวและญาติมิตร สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกเมื่อชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี